สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในช่องของนิรันดร์เกมเมอร์ Channel นะคะทุกคน ในคลิปนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนน่ะไปทำภารกิจรายวันนะคะ จากของฟรีชิ้นนี้เลย เขาแจกทั้งหมด ห้าพัน ชิ้นค่ะทุกคน ตอนแรกนะคะทุกคน พี่ว่าจะทำอีเวนต์ The Hunt นะคะ แต่มาทำอันนี้ก่อน แล้วนี่ก็คือ map ที่เราต้องเข้าไปเล่นนะคะ รอบนี้นะคะทุกคน เครื่องสำอางนะคะ มันจะอยู่ที่เดิมที่เราเคยพาไปนะคะทุกคน แมวร้อง มันจะเป็นตรงนี้เลยนะคะ เดินตามเรามาได้เลย เลาะเลาะมานะคะทุกคน เพราะว่าแมปนี้นะคะทุกคน มันอ่ะชอบวาร์ปเรากลับไปที่เดิม ไม่รู้ว่าวาร์ปไปทำไมนะคะ นี่ทุกคนก็จะเห็น obby ที่อยู่ตรงนี้ ทุกคนอ่ะกระโดดขึ้นไปเล่นได้เลย นั่นไงวาร์ปอีกแล้วค่ะทุกคน เราขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่เราเจอแล้วนะคะทุกคน จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ นี่นะคะทุกคน มันจะอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นวงกลมสีเขียวๆนะคะทุกคน นี่เลย เดินไปเก็บได้เลยนะคะทุกคน แต่พอเรากระโดดลงมานะคะทุกคน มันก็วาร์ปนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคน เราจะได้ไปเร็วๆนะคะ ขออนุญาตตัดภาพไปเลยนะ จะได้เร็วๆ นี่นะคะทุกคน เรามาถึงตรงนี้แล้ว ให้เดินเข้าไปได้เลยค่ะ ทุกคนก็จะผ่านภารกิจแล้วนะคะ วันที่แปดจะเป็นวันสุดท้ายแล้ว แล้วก็จะได้รับของฟรีกันแล้ว